มานะครับพี่น้องมาเด้อพี่น้องนะครับ
เจริญสุขสวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับผมพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่โจศักดิ์ใจดี
มาทำบุญตักบาตรร้อยแปดนะครับ
คนผิวขาวเหงาใหญ่ไว้มั่นสูงชะรุดตูดบานหัวลานและเซ็กซี่นะครับอยู่ที่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปเห็นอยู่พี่น้องโค้งเล็กนี่คือเวทีทำการแสดงของหมอลำสุดสแนนโชว์นำทีมโดยคุณหมออันสุดสแนนครับตอนนี้ ยังตั้งเวทีบ่เสร็จนะครับเพราะว่ามือว่านนี่เล่นอยู่ปูนอำเภอพ้นนะครับจากอำเภอพ้นมาอาจสามารถนี่ก็ไกลเติบก็เลยเวทียังบ่ได้เสร็จแต่ว่าใกล้แล้วพี่น้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เรียนเชิญเด้
แล้วนะครับสามทุ่มตรงคงจะได้เปิดทำการแสดงแน่นอน
อนะครับเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะครับ เรียนเชิญพี่น้องนะครับ
นะครับมื้อนี้พ่อใหญ่โจก็มาขึ้นเวทีเป็น
มารวมกันทำบุญตักบาตรร้อยแปดนะครับพี่น้อง
แขกรับเชิญเป็นพิธีกรเป็นตลกให้กับคุณหมออันสุดสแนนเหมือนเดิมนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องชมบรรยากาศงานบุญมื้อนี้เป็นบุญเขาจี้นะครับบุญเดือนสามเดือนสี่บุญเขาจี้นะครับประเพณีอีสานบ้านเฮา
มาคุณยาย พาลูกพาหลานมานะครับ
ฮีตสิบสองข้องสิบสี่ฮีตยีข้องเกียง
เอาเขียนชื่อ
ฮอดเดือนสามเดือนสี่นี่ต้องเฮ็ดบุญเขาจี้นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศรอบๆครับ
ของเจ้าของให้ชัดเจนนะครับพี่น้อง
อ้ายพี่น้องนี่บรรยากาศ โอ
เอ้ อซ้ำบันมาอีกแล้วคุณแม่ติ่งน้ำเมืองนี้แล้วเป็นปัจจัยอีกหนึ่งร้อยบาทเด้อแม่เด้
แนวอยากแนวกิน บุญ ซูชิ นายนะโม นี่พี่น้อง โอ้
อ
พี่น้องเฮากะกำลัง
แม่เอ้ยขอให้ดวงวิญญาณตลอดครับดูกาไปนาเมืองไอ้นี่
คนกำลังทยอยมาพี่น้องกำลังทยอยมา อันนี้ก็เป็นร้านแนวอยากแนวกิน ปุ้ยมีฮอดรถพุ่มพวงพี่น้องนี่
อายุ เราไปนาเมืองเด้อแม่เด้
มาแล้ว รถพุ่มพวงว่าธรรมดา
อ
นี่นะครับแนวอยากแนวกินพี่น้องพาพี่น้องชมบรรยากาศงานบุญ เดี๋ยวโอ้อันนี้มีฮอดอันนี้อันนี้อันนี้เคสโทรศัพท์เคสโทรศัพท์นะ
เออสัมปมาอีกครั้ง สัมพันธ์ให้เมืองต่อรอได้รอดูซาไปนาให้นำลง
พี่น้องไป นี่อันนี้มันอย่างนอกคนคือหุ่มแต่พี่น้อง โอบาร์บีคิวนะครับ
แม่
เมื่อนี้เป็นบุญเขาจี้
ติด เมืองเอ้ยเป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาท
บุญนันสามนี่พี่น้อง พาพี่น้องไปอ่า
ที่เราประสงค์ทานแล้วเรามา
ไหว้ศาลหลักเมืองก่อน ศาลหลักเมืองอาจสามารถ
นี่หนึ่งร้อยบาทแท้ๆเราสู่เราไปทางสุขโลกจะฟังเดินผ่านมาทำบุญ
นะครับพี่น้อง เป็นมองแสวงบุญอีกหมองหนึ่งนี่พี่น้อง อ่าว่า
มันมาถึงก็บ่ลังเลยางเลยมาพอ
อ่า
นั่งจะปรารถนาเธอแนวใดก็บอว่าขอให้อยู่ป่ามาเยียงละลำมอง
นี่พี่น้อง ขออนุญาตบาดข้ามเด้อปูเด้อศาลหลักเมืองมื้อแรงให้ลูกหลานทีมงานสุดแนนแสดงด้วยความดีความมวลเด้
เออ ซ้ำมาอีกสร้างอยู่ อยู่นั่นดาวีรพงษ์ชูรัตน์นี่แล้ว
อให้คนมาคนชมคนนิยมสมพร
อุทิศให้จ้าสิบเอกยอดจัดผู้สี
ให้ได้การได้งานตามมาเด้อปูเด้อฝาก
เป็น
ทีมงานหมอลำหนูพันธ์วิทยศิลป์ไว้น้ำอีกคณะในเด้อ
ปัจจัยอีกสี่ร้อยบาท อยู่นั่นดาวีรพงษ์ชูรัตน์เอ้ย
ให้ได้มาเฉลิมฉลอง ศาลหลักเมืองอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนำในเด้อปูเด้อ
เออข้าจะยินเสียงเอินเสียงเอิน
นี่พี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่โจสิพา
ต้นต้นอยู่ทางดิน
ทำบุญ นะครับ
ข้าสิเอกยอดจากผู้เสีย ท่านได้ยินเสียงเอินเต้นเต้นอยู่ทางดิน
ตักบาตร
ขอให้ดวงวิญญาณผ่านมาแล้วทางนี้
พระร้อยแปดพี่น้อง
กันจะใจประสงค์แท้แนวไห้นก็บอกว่าขอให้อยู่ฟ้า
โอ
เด้อลา เป็นปลัดเด้อลาเข้าสิมาตำเจ้าใหญ่
ไปพี่น้องมานี่เดี๋ยวพระโจสิพาไป
ขอให้ลูกลาใจ
ทำบุญ ตักบาต รร้อยแปดนี่นะครับผมพี่น้องอันนี้เป็น
ผู้สมภาเหมือนสู่ค
บริเวณจุดทำบุญนะพี่น้องเด้อมาทำบุญตักบาตรร้อยแปดได้ตามกำลังศรัทธา
นผู้สมภา เหมือนสู่ค
นะครับทำบุญได้
น
นี่องค์พระประธาน
โอ้
นะครับพระโจคุกเข่าบ่ได้ตอนนี้ยังเก็บหัวเข่าอยู่พี่น้องสาธุ
โอ้ โอ้
โอ้เด้อลูกหลานบ่ได้จุดธูปบ่ได้จุดเทียนบ่ได้อ่า
ยแม่เอ้ ย
น้อมคุกเข่าลงกราบเพราะว่าหัวเข่าปวดแห้งเอาสาธุเด้อให้ลูกหลานเศร้าเก็บเศร้าปวด เศร้าไข้เศร้าไอเศร้าป่วย สาธุ อ่า ไป ตักบาตรร้อยแปดพี่น้องต่ออายุต่อชะตาถ้าพี่น้องตักบาตรร้อยแปดสาธุสาธุนี่พี่น้อง โอ้ ไปก่อนผมเลยครับ ให้พี่น้องเบื้องบรรยากาศไปนำก่อน นี่ครับผมพี่น้องนี่
มาเด้อพี่น้องนะครับ
ตักบาตรร้อยแปด เดี๋ยวตอนนี้จะขอตัดภาพเด้อพี่น้องเด้อ
มาทำบุญตักบาตรร้อยแปดที่ตั้งพี่เด้อพี่น้องนะครับ
จะขอตัดภาพให้พี่น้อง
มา แต่ว่ามาเที่ยว่กันเที่ยวงานแล้ว
อาเบิ่ง บริเวณกว้างๆซะเกิน
ถูกมืออันสูงเกียรติของคุณพ่อคุณแม่
เดี๋ยวไปโจตัดภาพตอนใส่บาตรเกิน
มาทำบุญตักบาตรร้อยแปดนะครับเด้
จังสิไป ต่อให้พี่น้องใหม่
อ หรือจะไปอักษรผ้าชู
ในบรรยากาศต่อไป ครับผม
ก่อนจะเข้าสู่เมืองมาลำสาวกัญชานั่นกันโมรี
ครับพี่น้องพญโจกับใส่บาตรตักบาตรร้อยแปดเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
นางสาววิภาวีขันโมรีอุทิศให้คุณแม่อง
บาทนี้สิพาพี่น้องย่างชมงานเด้อบาทนี้
สิงสกุลในนิคมสิงสกุลนี้แล้วเป็นปัจจัยอีกสองร้อยบาท
เดินชมงานต่อนะครับผมพี่น้องตอนนี้ สาธุชนคนบุญกำลังพากันลั่งไหลเข้ามา ไหว้ศาลหลักเมืองอำเภออำอาจสามารถนะครับผม
วินยู มีตาพรเอ้ย
นี่โอ้หอยอันตันอยู่นี่หมูพ่วงพี่น้องหมูพ่วง
เจอดีแล้ว
โอ้หมูพ่วง
เจ้านัก วีควง
นี่
ว่าเป็นของผู้ฟังผู้ตายไปแล้ว
ข้าวจี่ข้าวนุ่ม พี่น้อง เป็นตะวันซ่อนอันนี้หมูพ่วงพี่น้องโอ
ของไอ้คุณ
้
แม่
แนวอยากแนวกินเบ้ยหมุนจุลุนจุลุนคือสิแม่นโอนหล่นซ่าเนาะพี่น้องเนาะ
ให้มีคงสิ่งสกุลดี เอ้ย
แนวอยากแนวกิน
เดี๋ยวนี้ลูกเอ้ยเจ้าอยู่ทางหลวง
ของกินหลายแนว อันนี้
ขอหลวงวิญญาณตามมาระดังนี้เจ้ามีหูแดงตาใสตรงตา
สถานีเมฆน้อยวันหวาน สถานีเมฆน้อยวันหวานพี่น้อง
เจ้าจะตามให้นอนเจ้าจะตามให้ไม่มีคนรู้อยู่บ้านในพอขอใช้ตุยและคนนี
เมฆน้อยวันหวานผู้ใดขาดหวานมาหาเราเลย ผู้ใดขาดหวานมาหาเราเลยพี่น้อง
้
เออ
ถ้าเป็นดี
ตาอ่อนซ่อน
อยู่
โอ้แนวกินหลายพี่น้อง
มาไว้นั่นละนา
เออทางนี้หมุนจุลุนจุลุนนี่คือ
สัตว์ อายุ
โอนโลนซ่า อันนี้เป็นอักษรพาโชคพี่น้อง อักษรพาโชค
โอ้ยที่แม่ออก้นายที่คนสีสกุลมาดาไปเด้อเป็นบุญที่นั่งอยู่กับโมลี
โอ ครับ
นางวิสาพรกับโมลีนางสาว
อาชาพาโชคมาน้ำบุญโอ้พี่น้องพอแล้ว
นากับโมลีนางสาว
พอแล้วบ้านี้
วิภาวีกับโมลีครับ
ไฮไลท์ของงาน
ผู้สนใจ
ไฮไลท์ของงานนี่
เป็นปัจจัยสองร้อยบาทนะครับพี่น้อง
เขาจี้ใหญ่พี่น้องเขาจี้ใหญ่ป๊าดกินเบิดอำเภอตัวนี้แม่พ่อ
เออ มานั่ง
พี่น้องเนี่ย
คุณครูดวงใจสวัสดิ์มี
เบิดอำเภอกินยังสิเบิดเนี่ย ป๊าดนี่นะพี่น้อง
เราพร้อมครอบครัวเป็นปัจจัย
เพื่อนว่าบุญเขาจี้
ร้อยบาท
บุญเข้าจีบุญเข้าจีนี
เออกับผู้เกียรติพรไทยก็
่
ไป
บุญเข้าจีของแท้
หรือที่เดินเจตนาให้เรา
อ่ อ่า
โย
เขามองบ่เห็นแต่ว่า
ตรงน้ำ
นี่แหละครับผมพี่น้อง
ก็บ่ได้ลบหลู่เลย
ขอทุกเวลา
นี่ทางนี้ก็เป็นทางไหว้ศาลหลักเมือง
เพิ่นปกปักรักษาเฮา
นะครับ
ครับขอร้องขอว่อนเพิ่นเฮากลับมาบ้าน
ไว้โจยืนพนมมือไหว้แล้วเพราะว่า ไว้โจนั่งคุกเข้าบ่ได้
หรืออยู่บ้าน มาคารวะเพิ่น
นี่พี่น้อง
สว่างไว้
ลางเทื่อ
ทางเขา
มา
ผู้ลางคน
ทางเขาทางเขา
เทมาให้
เอ่อ
ทางเขา
เพราะว่า
อยู่ทาง
พี่น้อง
บ่มีบ่มี
ไกล
โอ
ห่วง
กลับ้มาปีละเทื่อ
ห่วงศรัทธาเสกา
ศาลหลักเมืองอาสามารถ
เออ มาบูชา
อันนี้เป็น
ฟัง
มา
บาทใหญ่พี่น้อง
แล้วว่าอยู่ไหน
กราบคารวะเพิ่น
บาทใหญ่
เจ้ามาท่านไว้
ก็
ครับ
เป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาท
เป็น ทำให้จิตใจเฮา
เอามาเด้อพี่น้อง
ใสสะอาดบริสุทธิ์ขึ้นนะครับครับ
ผู้ใดแม่น มื้อนี้บ่มีงาน
แล้วแต่ศรัทธาครับอ่าเอาว่า
มื้อนี้บ่มีงาน
ผู้เราก็ใส่
ก็ให้มาไหว้ศาล
ดอกไม้เอาหยอดตู้ครับอ่าหยอดตู้เด้อ
นะครับศาลหลักเมืองอาจสามารถได้มาขอพรนะครับผมพี่น้องนี่
พ่อเธอ
อ่า เดี๋ยวไปโจอวยขึ้นไปขึ้นมานี่พี่น้อง
อย่าลืมความ โลก
อวยขึ้นไปเตรียมตัว
ตามกำลังศรัทธา
ลังมา
แปลงกายแปลงร่างเป็นเทวดาก่อนมาเนี่ยโอ้ยอดซ่อนเขาจี้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
เฮา
ไปดัง
ตัว กินเบิดอำเภอ อาจสามารถจักสิเบิดบ่เบิดได้กินเบิดอำเภอก็ได้นะ พาพี่พาน้องเดินทางกลับ ไปประจำการเวทีหมอลำสุดสแนน นะครับผมพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ่อนแต่น่าอยากน่ากินแล้วพี่น้องพูดนะ
โอ้
ขนมถังทองก็มานะครับ อันนี้ข้าวโพดกัว อ่า มีหลายใส่
คุณครูดวงใจสวัสดิ์พาณิชย์พวกครอบครัวเป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาท
เป็นตาอ่อนซ่อน วันนี้สบายใจแล้วพี่น้องได้ ทำบุญตักบาตรร้อยแปด ได้ไหว้
เรียนเชิญพี่น้องเด้อเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่มาที่นะครับ
ศาลหลักเมืองอำเภออาสามารถ นะครับปูตาศาลหลักเมือง
ถ้าเป็นพระหลานมากนะครับพี่พ่อแม่มาจากจากในที่บ้านของเรา
สบายใจ มีเวลามีโอกาส
เอาไป
ไก่หาทำบุญไว้เนื่องๆพี่น้องทำบุญสะสมบุญไว้ไว้โจนี่บ่ให้ขาด นะครับในการทำบุญ บ่ว่าสิเป็นปล่อยนกปล่อยป่า ปล่อยสิงสาราสัตว์ หลายๆอันหลายๆแนว อุ้ยอันนี้เป็นประเภทผลไม้พี่น้อง มะม่วงเบาหาดใหญ่โอ้มาตะไก่ คุณอันนี้ลูกชิ้นนึ่งสมุนไพร ไก่ลูกชิ้นซิ่งไก่ลูกชิ้นซิ่ง
เอาเรียนเชิญนะครับเด้อเรียนเชิญนะครับ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายมาลงซื้อนะครับเด้อลงซื้อก่อนนะครับลงซื้อเลยครับลงซื้อเลย
โอ้คนโฮมดีไว้ ทางพี่กำลังยืนซิม แซ่บบ่แซ่บบ่ เออนี่ปลาหมึกย่างลูกชิ้นย่าง
เออสั่งพม่าอีกแล้วนางจำนงชัยยศิลป์มีแล้ว
อ่าไปพี่น้องเข้าบ้านนี่ อันนี้ผมอันนี้เวที
นางสาวจิจริต
เป็นเวทีของอัน
วงศาบุตรมีแล้วเด็กชายทรงกรดชัยยศิลป์มีแล้วที่ไหนได้ทรงฤทธิ์
น่าจะเป็นลำวงหรือหมอลำซิ่งพี่น้อง นี่เวทีของสุสเนียน
ชัยศิลป์เป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาทโอ้ยตับมาอีกครับคุณแม่หม่อนชัยศิลป์
ยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องยังกำลัง เตรียมตอนไฟตอนนี้อาจารย์นักดนตรีขึ้นเวทีแล้ว
ของครอบครัวเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาท
ตอนนี้อาจารย์นักดนตรีขึ้นเวทีแล้วนะครับผมเรียบร้อยไปแล้ว
แม
อาจารย์นักดน่ตรีขึ้นเวทีแล้ว
หม่อน แม่จำนงเอ้
เอา คุณทางคุณก็มีของกินนะพี่น้อง
ย ปีแล้
ทางคุณก็มีของกิน
วจะมาไล่นำทางบอกดี
นะครับ นี่เป็นบริเวณศาลหลักเมือง
ขอต่อจากบ้านมาห่วมละสุขเขา
ศาลหลัก ปูตาศาลหลักเมืองอำเภออาจสามารถนะครับผม
ฉันได้จับไปเอา ไปบัญชีมาลงแล้วจ ธุเด้อให้เจ้าพ่อเงินแก้วแนวใดให้หลูหลัง
ครับพี่น้องผ้าชมบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วป่านนี้พ่อโจสิไปพูดแต่งตัวมือแรงเมืองสุสแนนเด้อมือแรงเด้อ
ให้ได้ไปจากในคน มีรถแสนเขาโกดลา
เบิ่งมอเบิ่งมอหนาหันวะ
นั่นเลย
โอเค ดีครับอันนี้มาจากบ้านไหนอาสามารถครับวะนี่
ให้เรามา
โอ้นี่เห็นบ่พี่น้องคนอาสามารถมีแต่คนหน้าตาดีๆ
เออตั้มมาไม่กลับไม่ตื่น
มีแต่คนหล่อๆสวยๆ
พัฒนาไทย
นะครับเดี๋ยวมือแรงพอกันนะไว้ที่เนาะ
นั้นสมควรพัฒนาไทยมีแล้ว
นะครับผมเอาคลิปนี้พ่อโจลงไว้ซ้ำนี่เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับเจริญสุขสวัสดีคร
พร้อมครอบครัวัเป็นปัจจัยหนึ่งร้อยบาท
บ บ๊ายบาย